สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม มาครับนะนะครับผมนึกอะไรไม่ออกบอกหลวงพ่อกวยครับก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับผมก็จะมีหลวงพ่อกวยบ้างพระอื่นบ้าง หลวงพ่อกวยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าผม เก็บมาเยอะนะครับผมผมก็สลับลงเนาะนะครับผมสลับลงวันเว้นวันมั่งอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวบางทีองค์ไหนหวงมากๆก็จะอาจจะไม่ลงนะครับองค์เนี้ยจริงๆแล้วก็ยังอยู่ในพระที่แบบ ต้องบอกว่าสากลนิยมของท่านหลวงพ่อกวยเลยนะนะครับองค์เนี้ยผมขยายให้ใหญ่ขึ้นมาเพื่ออยากให้เห็นดูเนื้อชัดๆนะครับเพราะว่าพระพิมพ์นี้นะครับผมของเก๊ระบาดเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะครับผมนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่า พระอันไหนถ้าเก๊ออกมาเยอะๆนะนะ พระนั้นๆองค์นั้นที่แท้ๆน่าจะแพงนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมครับขออนุญาตครับสโลแกนครับนะครับอดใจไม่ได้ต้องขอสโลแกนนะครับฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตามพระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพง นะครับผมนี่ครับนี่คือหนึ่งในคำปรารภของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทนะครับผม บางคนก็บอกว่าให้ <coughs> ให้อาราธนาดีด้วยนะณสิวังพรหมามะอุนะครับผมอ่ะโอเคแค่นี้ก็พอเนาะขยายให้ดูครับนะครับเพื่อให้ดูเนื้อเดี๋ยวก่อนอื่น วัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะครับผมวัดก่อนเดี๋ยวจะลืมนะครับผม พระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับลองเอากระดาษมาขีดตามนะครับนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับผมนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร หนึ่งจุดแปด เซนเนาะ และความสูงก็อยู่ที่ประมาณนะครับผม สองจุดแปด นะครับเซนนะครับบวกลบอย่างละมิลนะครับ หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดแปด นะครับถึง สองจุดเก้า นะครับเพราะองค์เนี้ยฟอร์มใหญ่ฟอร์มล่ำต้องบอกว่าฟอร์มเต็มฟอร์มเกินนะครับบางองค์ตัดชิดครับบางองค์ก็จะตัดชิดลงมาจะจะแคบลงมานะครับองค์พระก็จะดูเล็กนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปแต่ว่าองค์นี้ดูนะครับปีกเหลือๆครับนี่ครับขอบเหลือๆเลยนะครับขอบเหลือๆฟอร์มเต็มดีกว่าพูดง่ายๆองค์นี้เรียกว่าฟอร์มเต็มนะครับผม ราคายังจับต้องได้นะผมแนะนำแนะนำว่าเอาได้รีบเอานะครับผมนะครับ พระชุดนี้ของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทเนื้อผงน้ำมันนะครับผมนะครับใครเจอเนื้อเข้มๆนะเออพูดถึงว่าเนื้อเข้มๆเนี่ยเอาไปก่อนเนื้อเข้มๆก็คงทราบดีแล้วว่าผมเคยบอกแล้วเนื้อยิ่งเข้มยิ่งแพงนะครับผมแล้วก็ องค์นี้ดูอย่างนี้เหมือนจืดนะมันไม่จืดนะ ดูองค์จริงแล้วจะบอกเข้มนะเพียงแต่เข้มไม่เท่ากับองค์ที่เขาเข้มๆนะครับผม ถ้า เนื้อน้ำมันถ้ายิ่งจืดยิ่งเกครับผมบอกเลยยิ่งจืดระวังอย่ายิ่งเกหรือถ้าไม่เกก็เป็นพระใหม่หรือเป็นพระที่แบบสร้างจากวัดอื่นเนาะนะครับผมอ่ะ พิมพ์นี้เนี่ย ตามรายงานเขาไม่ได้บอกแต่ว่าผมอนุมานเอาว่าน่าจะเป็นการถอดพิมพ์ของพระของท่านหลวงปู่ดีแห่งวัดพระรูปมาแหละนะครับผมในในเนื้อน้ำมันนั่นแหละนะนะครับผมแต่ว่าเนื้อของหลวงปู่ดีวัดพระรูปกับเนื้อของทางหลวงพ่อกวยก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผม ไม่ไม่มีตัวอย่างเอามาเทียบเดี๋ยวก่อนขี้เกียจไปค้นเนาะนะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมบอกอย่างนี้แล้วว่าเนื้อก็จะต่างกันนะพิมพ์ทรงก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่เนื้อหานี่จะต่างกันเยอะเยอะพอสมควรนะนะครับผมเอาแค่นี้ก็พอเนาะ อ่ะทีนี้มาดูองค์นี้ที่ผมบอกว่าล่ำปึกนะครับผมนะครับ ผมมีมีมี เอ่อหมายความบางบางบางคนก็เรียกเคล็ดลับนะแต่ว่าผม ไม่เอาเคล็ดลับดีกว่าเอาเคล็ดลับแบบครั้งครั้งป่วยดีกว่านะ เคล็ดไม่ลับดีกว่านะครับเคล็ดไม่ลับครั้งครั้งป่วยดีกว่านะเอามาบอกว่าเออพระพิมพ์นี้ท่านดูนะท่านดูพิมพ์ไว้ให้ดีจำพิมพ์ให้แม่นนะนะครับนี่คือเนื้อน้ำมันใช่ไหมครับ ถ้าไปเจอเนื้อดินผสมผง หายากมากแพงมากผมเองยังอยากจะอยากอยากจะได้แต่ว่าผมไม่รู้จะมีว่าเดี๋ยวต้องไปค้นค้นดูสมัยก่อนรู้สึกจะซื้อมาหลายองค์มากแล้วก็สมัยก่อนเขาไม่มีแยกเนื้อไงยังไม่มีแยกเนื้อว่าเฮ้ยเนื้อนู้น เนื้อนู้นจะแพงกว่าเนื้อนี้อะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่าสมัยก่อนหลวงอ่าหลวงพ่อกวยเมื่อสักยี่สิบห้าปีก่อนยังไม่แรงฮะยังไม่แทบจะบางคนก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับผมแม้กระทั่งผมเองอ่ะผมก็ยังไม่รู้เลยต้องไปฟังจากท่านอื่นมาแล้วก็เออเฮ้ย ฟังจากผู้ใหญ่มานะที่เขาแก่กว่าผมเยอะนะครับผมอ่ะมาเอาแค่นี้ก็พอ เออนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาแยกเนื้อแบบเฮ้ยอันเนื้อนั้นเขาเรียกว่าเนื้อแหวกม่านนะเนาะเขาเรียกว่าเนื้อดินผสมผงเป็นเนื้อแหวกม่านถ้าเป็นพิมพ์เดียวกันแบบนี้นะองค์นั้นจะหายากแล้วก็มีราคาสูงกว่านี้นะครับมีราคาสูงกว่านี้แต่องค์เนี่ยผมว่านะโอ้โหฟอร์มเต็มอย่างเงี้ย ผมก็ว่าหายากอ่ะเอาฟอร์มเต็มๆอย่างเงี้ยก็หายากดีแล้วมาส่องกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเพื่อมันไม่เป็นการเสียเวลาก็บอกราคาไปก่อนเนาะเอาได้เอาครับนะครับสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยลองเก็บดูสามปีห้าปีครับนะครับถ้าไม่มีชื่อเสียงดันขึ้นมาหรือว่าไม่มีเนี่ยก็คงเชื่อถือไม่ได้นะครับผม อย่างน้อยสุดต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเดตอะราคาต้องกระเด้งอะยังไงก็ต้องเด้งขึ้นนะไม่ไม่มีเด้งลง นะครับผมนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะผมเคยบอกไว้หลายปีก่อนเมื่อ ห้าหก ปีก่อนว่าตอนที่ผมลงใหม่ๆว่าเนื้อน้ำมันเก็บไว้เถอะของหลวงพ่อกวยเก็บไว้เถอะนะ ต่อให้คุณเก็บสิบปียี่สิบปีเนี่ยคุณทำยังไงถ้าคุณเล่นพุทธพาณิชย์คุณไม่มีทางขาดทุนแน่นอน นะครับและเล่นพุทธคุณนะบอกตรงคุณกำไรอย่างเดียวนะครับกำไรอย่างเดียวไม่มีขาดทุน นะครับอืมมา องค์นี้ผมเปิดให้ไปก่อนเอาไป สองพัน อ่ะเพราะว่าสภาพดีๆสภาพแบบฟอร์มเต็มๆนะคนหนึ่งเขาเปิดกัน สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะผมว่าแค่ สองพัน นะครับผมลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะอืม ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมส่วนลูกค้าเก่าก็เช็คเช่นเคยครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่บวกลดเพิ่มใดๆถ้ามีเศษเดี๋ยวปัดให้นะครับผม ลูกค้าเก่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อองค์นี้สวยมากนะครับแล้วฟอร์มเต็มนะผมบอกเลยว่าปีกกว้างด้วยฟอร์มเต็มนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังอืมนะครับผม ใครต้องการนะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับ ย้ำนะครับผม ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้นะครับผมเป็นยังเข้าใจเนอะบอกไว้หลายคลิปแล้ว ผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมนะครับผมผมไม่เอาชื่อมาทิ้งนะครับผมนะครับผมบอกแค่แค่นี้แต่ว่าที่ผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดไว้หลายหลายครั้งแล้วผมเจอมา สมัยก่อนเนาะเมื่อสิบกว่าปีก่อนนู่นนะนะหรืออาจจะเพิ่งผ่านมา เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะพอเจอมาหลายหลายคนก็ว่าเข็ดครับนะครับขายผ้าแท้ไปบอกว่าเป็นผ้าเก๊แล้วมาคืนแล้วก็บอกอ่าเอาไปขายแล้วก็ไม่ได้กำไรก็เอามาคืนอันนี้คือพวกพระฉิวเฉ่งอันนี้ครับพวกแบบว่าพระอ่าคนเล่นพระแบบหัวหมอไงเขาเรียกหัวหมอต้องกราบขออภัยไม่ได้ว่าใครเป็นการส่วนตัวนะจากนั้นมาครับโอ้โหตัวใครตัวมันเลยครับไม่เอาแล้วครับเล่นแบบนี้ไม่ไหว นะแม้กระทั่ง ผมเองก็ยังกลัวแบบกลัวกับพวกที่แบบเจ้าเล่ห์นะครับต้องกราบขออภัยถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับผมไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นการส่วนตัวนะครับผม ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเชื่อมือเชื่อใจก็ซื้อไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจก็ขอให้ท่านเข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ ถ้าท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณเนี่ยนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะไปหลายๆท่านบอกรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดแล้วรู้แล้วอืมโอเคอ่ะมา ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดย้ำเลยครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะ นะครับอย่าส่งผ้าอะไรมาให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่านะครับผมนะครับก็คงทราบกันดีเนาะลูกค้าเก่าหรือว่าเป็น เอฟ ซี ก็คงจะทราบดีแล้วก็ ขออนุญาตงดรับโทรศัพท์นะครับผมนะครับรับทางไลน์อย่างเดียวใครต้องการก็ให้แคปหน้าจอตามที่ผมว่าเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมว่าเนี่ยแหละครับ มาดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาดูเนื้อหากันดีกว่านะครับหดลงมาได้นะอ่ะ ฮึบอืม นี่ครับจำพิมพ์ให้แม่นๆนะแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เนื้อน้ำมันแต่เป็นเนื้อผง อ่าเนื้อดินผสมผงโอ้โหดูให้ดีๆเก๊เยอะเหมือนกันนะเก๊เยอะเหมือนกันเนื้อเนื้อดินผสมผงปัจจุบันนะเพราะว่ามีราคาสูงเป็นเนื้อเดียวกับแหวกม่านไงนะครับสร้างไว้ปีไหนปีหนึ่งสี่ถึงหนึ่งห้า โดยประมาณนะครับ เฮ้ย อืมขออภัยครับ เฮ้ยอืม ปึ๊บ นะครับ เรื่องดูเนื้อผงน้ำมันของท่านหลวงพ่อกวยผมเคยอธิบายไป หลายคลิปแล้วเนาะ ใครที่เป็น เอฟ ซี คงจะทราบแล้วว่าดูยังไงดูยังไงนะครับคลิปนี้คงไม่ต้องบอกเนอะเดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวมันจะเสียเวลา นี่ดูด้านหลัง สังเกตลายนิ้วมือนะครับลายกดลายนิ้วมือนะครับ นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับอืม นะ มืดไปแล้วเปล่าไม่รู้ไม่ได้เปิดไฟอืม เนาะได้นะโอเคนะครับผมเก็บได้เก็บเชื่อผมโอ้องค์นี้ฟอร์มเต็มปีกกว้างด้วยนะ แนะนำแล้วนะเก็บได้เก็บนะเดี๋ยวราคาพุ่งไปไกลแล้วเดี๋ยวจะเสียดาย พระเนื้อน้ำมันแบบอย่างนี้นะครับการถอดพิมพ์อย่างนี้เชื่อว่าไปได้ถึงครึ่งหมื่นในอนาคตอันใกล้นะครับผมไปได้ถึงครึ่งหมื่นแน่นอน ค่อนข้างจะชัวร์ นะครับอย่างเช่นสองปีสองปีข้างหน้าอีกปีข้างหน้าหรือว่าอีกสามปีเร็วสุดก็อีกปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเก็บได้ตอนนี้รีบเก็บครับเดี๋ยวหาย โดยเฉพาะพระสวยๆแบบนี้ด้วย โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะกดติดตามไว้นะครับผมสวัสดีครับ